ได้แล้วนะกระหอก อยู่นี่ก็ตกอีกตัวหนึ่งนะ ยังได้สองโตว
ไข่พร้อมห้างนี่ป๊อโต ทักทายสบายดีตอนเช้าๆนะ วันนี้เราตื่นมาตอนเช้ากะพากันลุกมานั่งกินกาแฟ นี่นะแซวๆอยู่ <laughs> ก็จังจะได้แยกย้ายกันไปหาลัดเช้า
นี่ไงไปหายามกลับบัด
อืม ทางอัน ทางบาวาดกับนายพันประซิวกะ ไปแล้วไปลัดเช้า เห็นไหมเมื่อเช้านี่สิไปยามมองบ่
แม่ละ
แต่
ใส่ไว้แตะคืนนี่
โอ้กลางคืนรถเนาะไปใส่มองกะ
ใส่ ว่าสิใส่มากินแรงวะ
บ่ได้ซ้ำ
บ่ได้ซ้ำ
ไปยามตอนเช้าเนาะ
อืมตอนเช้าลองว่า
เดี๋ยวก่อน
ถ้างั้นบ่าวฮัมชาแนลได้ไปทางใด
ไปพุ่นแล้วไปยามกลับทั้งพุ่นเลย
เออใส่กราฟบ่วานนี่นะ
ตีนผู้พุ่นใส่กลับวันนี่
ใส่จักอัน
ประมาณเก้าอัน
เอออันข่อยกับสิบอัน
ใส่หลายบ่ได้ยันยามบ่เบิด เนี่ยมันหลงทาง ไปเมื่อวานนี่ก็หลงทาง
อืม
ไปซอกหาหมองคนว่ามันอยู่ไสนี่วะ
ก็ต้มกาแฟก่อน
โอ้ย
วันนี้ก็จะไปหาลาเช้ากันนะบัดนี้กินกาแฟแล้ว แล้วไปมื้อนี้ก็สิไปหายาม กลับแล้วก็ยามมองพร้อม หาลาดเสาไปพร้อม
ได้ยินเสียงนกเป่านะห้องแซวๆอยู่ อยู่นี่ ยินแต่เสียงบ่เห็นโตมัน เสียงนกเป่าแซวๆแต่บ่เห็นโตมันเลย อยู่ทางกงไม้ เสียงกระแต นกเป่านะกินมาไงอยู่ นกกินมาให้นะแต่ออกมันละ ยิงมือถือซ้ำ กกต่ำๆหนึ่ง เหลือแต่นกหน่อย เจิดไปเจิดมาอยู่ มีแต่นกหน่อยเด้เขากินมาให้นี่ หอยหมูเขามาดุดขนาดรถนี่
มันนี่ก็สิไปยามกลับกับยามมองก่อนนะ ระหว่างทางไปใน ระหว่างทางไปยามมองนี่ก็ใส่กลับอยู่สามอันอยู่หันที่เหลือก็มีแต่ทางเลาะเมื่อพู้นแหละบัดนี้
เสียงนกเขากินมาให้แซวๆนะแต่ยิงบ่ถือมัน
อยู่นี่ก็มีกลับอันหนึ่ง
โอ้บ่ถือตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ถือกระจอนอีกแล้ว
แวะไปยามมองกันนะ ข้าเมื่อจังยามกลับเลาะเมื่ออีก หากะยามกลับสามอัน เด็กกระจอนตัวหนึ่ง แล้วก็มาฮอดมองนะ เบิ่งเสือคือบ่ถือบ่ได้ คือบ่เห็นปลา สงสัยบ่ถือ แล้วก็ยามแล้วนะมอง ถือบ่หลายนี่ถือปลาลาดนำ พยายามมองอันนี้นะ ยังอีกด้างหนึ่งอยู่นี่ แต่เป็นมองสันดอก โอ้มีถืออยู่ได้ แต่ถือบ่หลายดังนี่ก็ ก็แล้วนะยามดังนี่ก็ถือสี่โต หาโตปลาซิว ได้ยินเสียงกระหอกนะอยู่นี่ ระหว่างยามมองอยู่นี่ ขึ้นไปจอบบังกระหอกก่อนนะได้ยินเสียงมันห้อง ว่าตัวหกเลย
ได้แล้วนะกระหอก กระหอกที่เสิร์ชลายโตเลยมานี่ อยู่นี่ก็ตกอีกตัวหนึ่งนะ ยิงได้สองโต มาแล้วนะได้สองโต แต่ยังมีห้องลายโตอยู่ได้ มันที่เซิงกับห้องนี่ อยู่นี่ตัวหนึ่งนะก็ อยู่ทางนี้อีก ห้องตลอดเลยตัวนี้ ตอนนี้ก็สวยแล้วนะ ต่อกระหอกกะบ่เข้า เข้าแต่ทบิดนะ สวยแล้วมันก็บ่เข้าซ้ำต่อกระหอกกะ เสากกใหม่เอากระหอกมันที่เซิงเอาสลาวกกใหม่แหละ มันสิมา ของได้นี่มาลายโตเลย แต่ได้แต่สองโตนะ เมื่อแล้วบัดนี้สวยแล้ว เมื่อหายามกลับเลาะเมื่อเลย เข้ามาแวะมายามกลับนะบัดนี้ โอ้ อึกเลยหนูแดง ก็พยายามอยู่นี่ก็นะ อยู่บอลนี่โกกบกนี่ เขาเคยยิงหมูได้สวงยามฝนนะ เข้ามาหอดนี่แหละได้ยิงหมูก็ หมูยืนอยู่หัน เอากลับมาใส่ พอสวงนะเห็นหนูกระแตลาย ยามนี้มักบกมันหมดแล้วบ่ฮู้ว่ามันใหญ่เลยหรือบ่ ใส่กลับ ถือเลยอยู่ในพู
เอ้า ลั่นซื่อๆบ่ถือ ว่าแต่ถือได้ ลั่นรุด ยามตัวนี้นะ โอ้ถือกระแตตัวนี้ กับตัวนี้ก็ถือหนูแดงอีกแหละ ส่วนตัวนี้ถือกระแตนะ หล่อเมื่อนะบัดนี้ ยามกลับกันแล้วล่ะ ทีมงานกับบ่ฮู้เมื่อฮอดบอลหรือยัง ตอนนี้ก็สวายละ มาฮอดบอลนะบัดนี้
เป็นห้าวก็ได้ โอ้ เจ้าหมูนะ
ไม่มีแล้วหมูเฉอะ โอ้ได้ยังได้ยัง
มันมันมัน
เดี๋ยวเอาหมูมาอีแพ้เลยได้
ป้าตกกองจึงเพ่งเลยบัดนี้เนาะ
เอาไปเพิ่งกระจรค่อยทิมผู้ชีโต
ทิมบ่ เบิ่งดูคอยได้ยังนี่มานแท้ๆได้
โอ้ยอย่าเว้าเรื่องใดตอนนี้
ได้มองซองดางนี่
เดี๋ยวมาได้ครูก็ยังบ่หมดอยู่นี่
นะ โอ้ตัวใหญ่เนาะ
อืม
วันนี้ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย
มันจังที่บ่ครูดอกมื้อนี้
นายพรานป่าใหญ่เลยนี่บ่แม่นนายพรานป่าซิวเด้นี่เลย
ผ่านปลาใหญ่แล้ว
อืมป่าใหญ่ตัวนี้น่ะ
เห็นบ่
อืม
นั่น
โอ้ยมีแต่ของ
สี่โตผู้
อ๋อ เออโอนโตนโอนโตนโลดตีโต
อืม
อืมด่างในขนาด ด่างนี่ก็มีแต่ตัวใหญ่
อืมปลาหลาดก็มี
อ่าน
เคยเห็นบ่ปลาหลาดนี่
อ่านนี่ฮอดประหลาดประหลีดอีก
อืม
เลอประหลาดนะปลาแล้วคือ
อืม
ปลาหลดแล้ว
ตอนนี้นายพานดอนก็มาเนาะทุกคน
พอแล้ว
ตามันบอดแล้วที่มองนะตลาดเจ
เห็นบ่
นี่มานไปเลยดีเถอะ
จะจะได้กว่าคอยบ่นี่นะ
มีโตบางใหญ่เนาะ
เออใส่เบ็ดถืออยู่
อืม
ปลาปลาเมา
พิเศษ นี
โอ่้
ปลาลาดเนาะนี่เชยอยู่ป่า
ในกระหอกกระหอกหอก
นี่
โอ้ย
ยังอีกยังอีกยังอีก
กระรอกสอง
แม่นบ่
หกโต
แม่นสี่สิบโตผู้วันนี้นะ
แต่หกโต
แซ่บนี่เลย ทุบทุบทุบตีนไปโลด
จีปลาหลาดก่อน
กี่ทั้งต้น
บไดกินแต่ด้นละปลาหลาดนี่
อ๋อเนาะปีที่สด
เต็มกระซ้ำใช่ปะ รวมแล้วเต็มกระซ้ำทั้งนูทั้งกระแตนี่ กระจอนได้บ่ได้จีเลยบ่
สบายอยู่เนาะ
เออไปเลยไปตัดมันก็เน่ามันก็ลุน
ปั่นมือละ เอ็ดมันนั้นเลย
เออ
ไม่ได้แหกแล้วหูดหูดออก
เอาเปล่าแต่หมอนั่นตัวนึงไป
สีอันก่อยกระหอกนี่ว่ามันนี่นะ
เขาก็หอก
เฮ็ดก่อยกระหอกกิน ปิ้งให้มัน แหมๆก่อนบ่ อืม
แล้วปีจำล่าและ
นะทางนั้นก็จีกระหอกเฮ็ดก้อยมันนี่
ปีอยากปันเดียว
ปลานี่มองจากด่างอยู่นี่นะ สงสัยปลานี่ก็คอยอยุดได้หลายกว่านี่
นับโตเชื่อรู้แล้วก็เจ้าได้หลายกว่าด่า
บ่ได้นับบ่ได้นับโตได้นับแต่ตัวใหญ่เด้ โอ้ทางนั้นก็ไปตั้งหน้ามาละ ตั้งน้ำกินก็สบายได้เอารถไปตักเอารถ
เยอะยาบ่พูดแต่
โอ้ยมีขี่มาฮอดพี่นะกันเนาะแบะมาอีก
บ่ โชคโชคดีแม่ครัวมันไก่
โอ้ย
มันจะลดมันแดด
น้ำนั่น บ่ได้แปลน้ำเด้ แต่อยู่มอเขาจะได้ไปหาตัวเอง
หมอรัดเป็นนั่นขี่มาฮอดพี่ใช่ปะ
ก่อน กับนูที่ข่อยได้มา
นี่แหละ
ทางนี้ก็ได้มากับโอ้ รวมกันหลายคนก็ได้สามสิบกว่าบ่
โอ้ยพูด
เออคุณแหละ ขับจี้มดนะเต็มกระสาบมันนะ
เจ้าก็อยู่ซ้ำคอยนะ
แต่เห็ดกินนะเห็ดกระหอกแล้วกินมื้อนี้เห็ดก่อยเอา เอานะพานไปซิวสิปิ้งป้าบ่มื้อนี้
มือนี่ก็เธอเหลาเดี๋ยวกูสิหายไปไปชุทงไปโหลดไปมามาโหลด
เนี่ยคือนอดเหลาบ่
โอ้ได้อาหารดีนี่
อาหารดีคือนอดเหลาโลด
บ่ก้อยนะเหรออยู่นี่บ่ก้อยอยู่นะ
โอ้ <laughs> ก้อยอยู่นี่แหละ
เนี่ยเราก็สิเหมือนเวงอยู่มันนี่
เห็นบ่
เมื่อก่อนอยู่บนนอก
คันเอาหม้องใหญ่ได้หายไปใส่นะกะยังถือปลาซิวอยู่
โอ้ย
เอาแล้วมัน
มันมีปลาอยู่พอได้
บ่แม่นเด่นทางเพิ่นน่ะก็ได้ทางคอยได้
อาหาร
เจ้าอีก
โอ้ยเพิ่น
ปลาน่ะก็ได้
ลุกแล้วมาได้เจอ
บ่ได้ได้ซะ
อ่า
ห้ามด่างแล้วบ่ใส่หม้องประมาณนี้
อันนั้นแหละ อันนั้นแหละเขาว่าปะเป็นเชเธอทางนั้นเป็นในภาพไปชี้อยู่เช
หูเห็ดเป็ดแหละอันนี้นะ
อืม
อืมเพื่อมันละเอียด
ทุบทุบแล้วจังฟักเออพักแหละ
แล้วเราเห็นเราเห็นไม่เท้าเราเฮ็ดแบบนี้นะหรอวะ
ไม่เท่าเฮ็ดได้เบิ่งบ่
แม่เฮ็ดโตแล้ว
โอ้พอครัวเฮาก็คือนางเรียบร้อยแท้
เออนั่งตะมอตบขาได้
ครับแก้มก็ยังดีว่ะ
พอโคเฮ้ย
อืม
บ่ได้พาบ่ได้ได้
ปักไว้ฟังอ่ะซองโต้นี่ก็ลายเลยเนาะ
อืม มันลายน้ำมันนั่นได้ ลายน้ำไม้ได้
ขี้ใหม่ แห้งผักแห้งลายบ่
อืมแห่งภาคแห่งลาย
เขียนออกมานำ
จนนั้นก็แขนใจอันพ่อครูเนาะมันอ๋อพักเนาะ
ลองฝีมือเพิ่นเป็นจังไดเนาะ
ต้มเครื่องในนี่เนาะกดจัดจัดคักกะลิบันนี่
คืออันสู้ไฟฟ้าบ่
พอละ
แม่งเซ็งอยู่อันนี้ก็บ่
อ๋อยังบ่ได้เอาเลย
สุกแล้วนะ
อืม
ต้มเครื่องในมันอันนี้เห็ดน้ำสด
มาติ
อืม
อันนี้ครับปิ่งกระแต
ดิน
โกโก้
ไอ้เนี้ย
เด้อหลาย
แล้วมันยังบ่จะผักลายนะ
ซอยแล้วขันส้มเลย
ข้าวคั่ว
ขันส้มแล้วก็ ขัวขัวจังขัวเอา
ข้าวคั่ว
นี่หมดแดงนะนี่นี่
มีบอกเขาโคกะ
ข้าวคั่วข้าวคั่วพอได้
นี่โคแล้วมันแล้วนะโคมาคิด
ข้าวคั่วพอได้ใส่มันคือมีหลายแท้
อืม
พอได้ใส่ข้าวคั่วประจำ
ใส่ใส่เกลือเป็นนัวก่อนสลาวสลาวแล้วก็
คืนนี้บนมีเนาะก็ยังหมด
<laughs> หมดแดงอยู่กับบอน
หมดแดงขั้นแท้นะคนนะ
เรื่องนี้เนาะแดกก็ได้
ฟ้าไข่ผมบ่นะ เอาอีกห้างหนึ่งนี่นี่นี่
ผักแล้วเลยให้เพื่อนนั้นนั่นก็กด ให้เพื่อน
ห่างแล้ว
เลย
นั่งแดงใส่ก่อน
โอ้
พอบ่พอไปเอาไหม
พอแล้วพอแล้ว ขันหมดแดงกันห้างเดียวบ่พอ เอาอยู่นี่อีก ผู้ห้างนักอะ
เออ เออ ขันเธอมาแดง
เอาหมดได้นี่นี่พ่อพ่อนี่นะ
เธอจะมดโลด
แบบนี้เขา
โอ้โห สัวกระโดด
บดแดงใช่ไหม
เอาอีกผู้
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ห้างนะห้างนะ เออ
ตัวนี้คัก
หุ้ย ไข่พร้อมห้างนี่ปอตัว
ยอดเลยตัวนี้ โอ้
ไข่ไข่ไข่ตัวนี้นะ
เกินบาดเกิน
พอดีพอดี
อืม
ขันสมแล้วมาขัวบ่หนามัน อันนี้ได้บ่ขัวเติมบ่
อ๋อเจียว เจียวหนึ่งหอน
บ่บ่
เอาสำนี้ได้บ่
ทอง
อืม
เนื้อนี่บ่อนก่อยกระหอกมา ไม่ได้เคยเชื่อนี่ก็ได้
โอ้หมดแดงคักเลยเนาะ ลายพอมันเลย
เสียหมด
นั้นไอ้ยา ดูเฮา
เพชรบอกพี่นี่
พอแล้ว
นะทุกคนตอนนี้กำลังเอาหอมลงแล้วเลย รอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะเบื้องทรง
หอมกันน้อยเนาะ ก้อยดิบตัวนะ ตัวนี้ขัวเอา ขัวให้มันสุก
บ่แล้วแต่หนักมือเต็มแต่โกบได้เนาะ
โอ้พักกินกับบ่นี่นะ ต้องจะโกบคักแหละเผาร่นไฟ
นี่เป็นผักเป็นหญ้าอะไรเจ๊เพิ่งกินผู้นั้นเป็นควายนี่นะ
ผู้ได้เผาได้สะเป็นยัง
กินไปทางไหน
เป็นคน
แถวนี้ได้มีเดี๋ยว
โอ้เฮ็ดเด็บอยู่ในถุงอันนะฮะ
ยังกะปิ้งอีก
พักเลย
ยังอีได้ถุงหนึงได้ข้าวชุกได้
พักเตาด้วยเฮ้ย โอ้ยพักเนี่ยเนาะ
พ่อถือกลับเขาเลยเนี่ย
เอามั่งคือยิ่งเอา
ทำกันเด้อทุกคนเด้อ
เข้ากันทุกคนนะ แซ่บมันนี่ลาบกระหอกมันนี่นะ
เพลง
บ้าบอลจะป้าโบ้งแล้วมันเนี่ย
จับถ้วยสูตรดูเลย
โอ้มันได้บ่
อ่าหาคือลือแล้วเนาะ
แซ่บคักบ่
อืม
จำบ่จากป้าบวง
อยู่นานป่าบ่วงแล้วก็งวกหนางวกปัวก็จับถ้วยแล้วแบบนี้
เอาไปจองครับ
นี่ก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะ ซุมเฮาก็สิพากันเมื่อแล้วเก็บเครื่องเก็บของเมื่อ
อันนี้ก็คือขับปั่น
ระวังมูลา
ว้าว
มาเก็บเครื่องเก็บของเมื่อแล้วปะนี้ ครับเอาเต็นท์ก่อน
ย่างไปเอ้ย
เฮ้จับไปอยู่นี่กันนะ เฮ้ยไว้โม่นี่แล้วก็เชิงไว้เชิง
ผู้ได้ชาคู่ไปพี่มาคู่นะ
มือน้ำมันบริการ
คู่นะคู่เจ้าบ่
เออเอาเลยแหละเอา
เออเอาแล้ว
ภาษาป้าบ่
คือไปจับป่าเนาะ บัดบัดมือแมลง
ผู้เมื่อผู้อยู่
เอามือเลย
เฮาเมื่อ
มือแล้ว
อันเพื่อพูดนี่นะ
สะพานพระซิวขับรถจักรเมื่อบ่หรือว่าเอาขึ้นรถใหญ่
คือรถใหญ่ได้ ประหยัด
ที่ขาดครับบ่
อ่ะแล้วแม่ป่านี่นะ
ชวนทางนี้สิพากันอยู่ต่อทางนี้เนาะ
ต่ออยู่ต่อ
อืมมื้ออื่นพูดเมื่อเนาะ
มืออื่นมืออื่น
ระวังพี่หลอกเด้อ
บ่ยานบ่ยานคนตรงนี้ครับ
เขายองคนนี่ว่าอันเขามาทำยังว่าปลานะ
เอารถ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอมกขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพอกันใหม่